อยากครับผมมือนี้เฮาฝนเศร้าตกไหมไหมครับผมจะเอาอีกแล้วครับท่านผู้ มืดดูครับผม ค่ายพยัคฆ์จัดหนักจัดเต็ม อ๋อรับดาบ ตีบุถึงเป้าหมายไปแล้วครับผม กลางสลามบุกเนี่ยเห็นมันติ๊ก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 ตัวหันนี่ มันใช่นะครับนั่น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 บุก โอ้ย มีอาการมีอาการ ไอ้หัวลายชะโดแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ตัว วิ่งเอานะกับตัวเล็กนะเอานะเอาสักทีนึงนะ โดน โอ้โห โอ้โหพี่คิงแม็ก โอ้โหจังๆเลยเฮีย โอ้เป้าหมายครับผมอยู่ในนี้ครับ เป้าหมายในบัวนี่อีหลี มืดมากกระดิน โดนไปโดนกับตัวเล็กครับผม ฮะหูบางงานนักครับผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god เรียบร้อยครับผมบาดเลย เรียบร้อยครับ โอ้ย
ถามแล้วทำไมไม่ดูวะ
โอ้ ไง
การสว่างมันบ่เปิด
ไม่เปิดนะ
สงสารด้วยไอ้จิ๊บเร็ว
ชะโดปลาอยู่ตรงนี้แหละ เออนั่นไงนั่นไงนั่นไง